กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sornza นะครับ ก็คลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปแกะกล่องนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องครับ เป็นแฟลชนะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวนะ ผมเซ็นเซอร์ไว้หมดแล้วนะครับ ที่อยู่ที่ส่งแล้วก็ผู้รับนะ เซ็นเซอร์ไว้หมดละ โปรดอ่าน รบกวนลูกค้าถ่ายวิดีโอโดยไม่ตัดต่อขณะเปิดกล่องสินค้า เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเคลมสินค้าในกรณีเสียหายหรือได้สินค้าที่ไม่ครบนะครับ นี่นะครับ เราต้องถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ถ่ายอยู่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ สภาพกล่องก็ประมาณนี้เลย ย่น <laughs> โอเค เราจะใช้มือฉีกเลยละกัน ต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่า ผมไม่เคยใช้แฟลชเลยนะครับ เป็นการแฟลชมาครั้งแรกเลยนะฮะ ห่อบับเบิ้ลครับ นี่เลย ซ้ายขวาหน้าหลังโอเคนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เราจะเริ่มจาก อ๋อ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย พอเราเปิดออกมานะครับ เราจะเจอกับ คู่มือนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านเอาไว้ก่อน โอเค นี่ แล้วก็นี่ สายชาร์จแฟลช <laughs> สายชาร์จแฟลช เป็นหัว Type C นะครับ มือสั่น ต่อมาก็จะเป็น ถุงผ้านะครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไป นี่คือพระเอกของงาน <laughs> พระเอกของงานเรามาละ โอเค นี่ถ้าแกะกล่องมาก็ประมาณนี้เลยฮะ เดี๋ยวเรามาส่องดูใกล้ๆเลย มีปุ่มสวิตช์ off on นะครับ ถ้าเปิดอ่ะปั๊บ โหมดนะโหมด Channel เป็นโหมดเลือก Channel นะครับ ก็คือเหมือนคีย์ลัด สมมติว่าเราศูนย์เราตั้งไว้50ใช่ไหม ทีนี้เราแบบกระทันหันอยากถ่ายแบบกลางแจ้งแบบ เฮ้ย เราต้องปรับความแรงใช่ไหม เรามาตั้งค่าไว้ Channel ที่1นะครับ เราเริ่มสัก60ดูนะ60โอเค เรา เวลาเราเปลี่ยนเมนูเรากดแค่สลับไปสลับมาครับ Channel ดูนะ อ้าว ชิบหายแล้ว มันไปวะ <laughs> เฮ้ย Channel คืออะไรวะ เฮ้ย Channel มันคืออะไรนี่ ไม่ใช่นะทุกคน <laughs> มั่วแล้วครับผม <laughs> มั่วแล้ว โอ้โห อธิบายอย่างดีไม่ใช่อีกโอ้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของแฟลชของทาง Ulanzi นะครับ F32 ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 205 กรัมนะครับ เวลา recharge นะครับ 1-4 วินะครับ แล้วก็มีค่าสีนะครับ CCT นะครับ 5,600K นะครับ บวกลบ 200K แสงที่ได้ก็จะเป็นแบบใกล้เคียงแสงธรรมชาตินะครับ มุมก้มเงย 0 ถึง 90 องศาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มุมก้มเงย ปั๊บ ด้านหลังได้ไหม ด้านหลังไม่ได้นะ ด้านหลังไม่ได้นะทุกคน พอก้มมาเสร็จจะเจอกับโลโก้ Ulanzi <laughs> โอเค Hot Shoe นะครับ Hot Shoe ก็คือกล้องตัวไหนมีจุดตรงกลางนะ สามารถใช้ได้นะครับ จุดสั่งการนะ ผมว่าน่าจะเป็นไอจุดเล็กๆนี่แหละตรงกลาง แล้วก็ขอบด้านนอกเป็นกราวนะ เป็นซิลิโคนนะครับ ซอฟแสงทำให้แสงนุ่มนี่ อันนี้ถอดได้นะ เป็นเหมือน ซิลิโคน หัวแฟลชด้านบน Display Parameter Setting เนี่ยหน้าจอแสดงพวกนี้แหละ Type C port Type C port นี่เลยเอาไว้ชาร์จนะฮะเราสามารถใช้ power bank นะครับ แล้วก็ใช้กับสายตัวเนี้ย ใช้ได้เลยนะฮะนี่สะดวก locking link นะครับเราก็ใส่เข้าไปในกล้องแล้วก็หมุนล็อกได้เลย Index Mark อ๋อมี Mark ด้วย Index Mark มาดู Index Mark นะครับ เขาจะมีตัวเลข Mark ไว้นะครับ นี่เลยตั้งแต่ 90 75 60 45 30 15 0 บางทีเราใช้ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็จำเลขไว้ อ๋อ 45 นี่ Index Mark ปุ่มโหมด ไอ้ปุ่มโหมดนี่ผมไม่รู้จริงๆว่ะ Dimming Pilot ก็น่าจะ test นั่นแหละไอ้ปุ่มขาวๆ ก็ speed shutter ของแฟลชตัวนี้นะ เขาบอกในคู่มือว่า 1 ต่อ 200 วิถึง 1 ต่อ 10,000 วิครับผม แต่ก็ยังไม่ลองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ 1,400 มิลลิแอมใช้เวลาชาร์จ 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ power supply นะครับ ถ้าเราต้องใช้ก็คือประมาณ 5 โวลต์นะครับ เป็น DC นะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์ในการชาร์จนะ มีความกว้างจากนี้มาถึงนี่ก็ 67 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงก็ 146 มิลลิเมตรนะครับจากเนี้ย โอเค ข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ก็แฟลชตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาก็คือว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ผมไปถ่ายงานพี่ชายนะครับ พี่ชายแบบลูกพี่ลูกน้องแกเสียนะครับ ไปถ่ายในงานนั้นก็ พอแสงด้านหลัง มันพอดีถ่ายออกมาแล้ว หน้ามืด ผมงงมากเลย เพราะว่ากล้องตัวนี้ผมเอาไปถ่าย ส่วนใหญ่ก็เน้นถ่ายวิดีโอนะครับ แต่วันนั้นนะผมไปถ่ายเป็นภาพล้วนๆเลย ก็คือใช้กล้องคอมแพคนะครับ พอเรา ได้แสงด้านหลังใช่ไหมที่มันไม่โอเวอร์ แต่ว่าหน้ามืดเอ๊ะผมก็เอ๊ะทำไมกล้องมันถ่ายได้แค่นี้วะ คือผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องใช้อะไรถึงแบบถ่ายให้มันไม่มืดหน้า ทีเนี้ยผมก็เลยมาศึกษาข้อมูลตาม YouTube อะไรนี่แหละครับ ก็เห็นว่าอ๋อเขาใช้แฟลชถ้าเราปรับแบบให้ด้านหลัง background ของเราพอดี ด้านหน้าจะมืด นะฮะ ก็เลยเป็นที่มาว่าผมต้อง สั่งแฟลชตัวนี้มาครับ แล้วก็ผมจะลองเอาไปถ่ายงานบวชลูกของลุงอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวในช่องนี้นะครับ ตอนแรกผมบอกแกว่ากล้องเนี้ยมันเซ็นเซอร์เล็กไปถ่ายภาพงานบวชน่ะ มันจะได้หรอแกบอกว่าไปเลยไปเลย ผมว่ามันต้องเป็นเหมือนงานพี่ชายลูกพี่ลูกน้องเลย ตัวนี้ก็เลยผมจะต้องเอาไป เทสมาลองดูว่ารอดไม่รอดนะครับ เอาจริงๆผมไม่เคยใช้แฟลชนะฮะก็คือกล้องที่ผมถ่ายรีวิวเป็น Sony ZV-1 ครับ ก็เป็นกล้องที่เซ็นเซอร์แค่ 1 นิ้วเองนะครับ มาดูว่าถ้าเอามาใช้คู่กับแฟลชตัวนี้นะฮะจะเป็นยังไงนะฮะ ไปถ่ายงานบวชนี่ถ้าผมไปถ่ายก็คืองานแรกของผมเลยนะครับ โดยใช้กล้อง compact บวกกับแฟลช มาลุ้นว่าวันนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ สไตล์ช่องผมก็แกะกล่องนะ แล้วก็ซูมดู ของเป็นไงบ้างกองแก๊งไหม ใช้ได้เปล่าประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมแกะกล่องรีวิวไป 40 นาทีได้แล้ว ผมว่าลองเลยดีกว่าว่ะนะปิดก่อน มันต้องลองนะครับ ถ้าใส่กับกล้อง Sony เป็นไงบ้างนะ มาเดี๋ยวผมจะลองเลยแล้วกัน นี่ นี่นะครับ โอเค อันนี้ปิดแล้วนะครับ ชื่อ เดี๋ยวตอนนี้นะผมจะลองใส่แฟลชดูกับกล้องนะครับ เราประกอบจริงเลยนะครับว่า ไปงานถ่ายจริงๆผมใช้ประมาณไหน ผมก็น่าจะเอาไม้ตัวนี้แหละไปด้วยนะครับ นี่ ลองใส่แฟลชดู ปั๊บ หมุนล็อกนี่คือ locking นะฮะ โอเค นี่ มุมนี้ ไปถ่ายก็น่าจะแบบนี้ นี่นะครับ ขนาดเล็กนะ นี่ประมาณนี้ ก่อนอื่นเราจะตั้งเป็น โหมดถ่ายภาพโหมด M Speed Shutter ที่ผมจะใช้ 200 ดูเปิด 40 เฮ้ย มาว่ะ ลองปรับสัก10ดูนะ10 10 10 โอเค ลืมให้ดูมุมนี้10 นะ โอ้ไวนะ <laughs> ได้เรื่องเลยอ่ะ โอ้โห ของแท้ ของแท้ ดูภาพดิ มองไม่เห็น เอาเรื่อง เอาเรื่อง ได้นะ ดูอะ ขนาด 10 นะ ใช้แค่ 10 ขนาดใช้แค่ 10% น่ะ ยังแบบ 10% เองนะเนี่ย มองไม่เห็นว่ะ ลอง 1 1 กับ 100 1 ยังได้อ่ะ ถ่ายใกล้ๆอ่ะ 1 ยังได้เลย โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะไปถ่ายงานบวช งั้นก็รอติดตามชมครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับ
As you fade.